สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มา เขียวอยู่เด้อ ทางพี้เพิ่นปลูกหญ้านะ ปลูกหญ้า ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าให้งัวเพิ่นเนี่ยพี่น้อง อยู่ปลูก คืออยู่เด้ล่ะ สวยงามอยู่นะ นี่ค่ะ ย่างเข้าไปทางนี้ เดินไปทางนี้ก็เป็นถนนส่วนตัวนะคะ ย่างซื่อๆ ก็เมื่อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เดินเฉยๆ ก็เซาแหบๆ แล้วนะคะ แม่นหยังเด้พี่น้อง มันมีแดดนะคะ ก็เลยสิไปต่ออีกจักหน่อย บ่มีแดดก็ย้านแต่ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเบิ่งซุมขี้ดื้อพี่น้อง เพิ่นเอามาทิ้งไว้อยู่ทางพี้ อยู่ทางภูเขา ขี้ดื้อติน้อ หน้ามึนติน้อ <laughs> เออ เพิ่นเห็น Pad Thai แนมกันเฮ็ดหยังฮะ มา เข้ากล้องมา <laughs> ผมหยอง <laughs> คนผมหยอง ฮะ มา เข้ากล้องแล้ว เฮ้ย รถไฟพี่น้อง ไปประเทศต่างๆ เฮ้ย ย่างขึ้นโน่นพี่น้อง เมื่อยแหน่จักหน่อย เอ้ย เพิ่นยังโตบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง เพิ่นมีลูก เนี่ย ตาฮักเนาะค่ะนะ <laughs> คุณนายมีเหม็มๆ ด้วย เนี่ยค่ะ <laughs> หน้าเจ้าหยองเนาะ ผมหยองๆ พุ่นน่ะ ตาฮัก ตาฮักพี่น้องค่ะ มีลูกย่างนำก้น โตบ่ได้ใหญ่นะคะ <laughs> แต่เพิ่นเหมือนตัวอวบๆ ซื่อๆ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เฮ็ดหยังอยู่เจ้า คันติ ฮะ คัน ฮะ ลูกเพิ่นอยู่ทางข้างๆ บ่ให้ลูกออกกล้องแน่บ่ <laughs> ฮะ บ่ให้ลูกออกกล้องแน่บ่ พู้น ตัวน้อยๆ สามตัว จักแม่เพิ่นไปทางใด นอนอยู่พุ้นละมั้งพี่น้อง นะคะ ลูกเพิ่นตาฮัก ตาฮัก ตาฮักอยู่นะนี่ ลูกน้อยๆ มา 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 ย่างมาเร็ว เข้ากล้องเร็ว มา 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 <laughs> แง่ มาเร็ว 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 เข้ากล้องเร็ว <laughs> มาติล่ะ มา กำลังขี้ดื้อบ่นั่น มา เข้ามา เข้ามา เข้ามาเร็ว มาเข้ากล้องเร็ว มา ทำความสะอาดลูกเพิ่น จะแม่นเจ้ามักสะอาดคักนะ ฮะ มักสะอาดคัก ทำความสะอาดลูก อาบน้ำให้ลูกสิฮะ ตาฮักเนาะค่ะเนาะ นอนก็มีนะพี่น้อง โอ้ นอน เห็นนำ Pad Thai บ่ ตรงนี้หม่องน้ำเพิ่น มา ย่างไปทางพี้ลูก พี่น้องคะ ย่างมา ย่างมา มาเด้อ มาเด้อ มาช่วยกันย่าง มาช่วยกันย่าง คุณนายกากากเพิ่นก็มาหากินหนอนกินหยังเด้อพี่น้อง บ่ได้ธรรมดาเด้อคุณนายกากาก <laughs> พู้น คุณนายกากาก ทางนี้ต้นผลไม้เพิ่นบ่เฮ็ดเอาแล้วพี่น้อง มันเฒ่าแล้ว เพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นบ่ดูแลเอา เห็ดอีหยังล่ะนั่น หึ เห็ด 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 เห็ดอะไรอยู่ต้นไม้ มา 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 ย่างต่อเฮา <laughs> ฮู้อยู่ว่าเจ้าเป็นครู ฉันเป็นครู เพิ่นจะว่า เนี่ยค่ะ ฉันเป็นครู เพิ่นว่า ฮู้อยู่ว่าเจ้าเป็นครู บ่ได้ว่าเจ้าเป็นช้างเด้ล่ะ ฉันเป็นครู นั่น เพิ่นฮ้องหากัน ฮ้องเอาลูกพี่น้อง ฮ้องเอาลูกเพิ่น สงสัยถึงเวลาสิให้ลูกกินนมหรือเปล่า ถึงเวลาให้ลูกเพิ่นกินนม เพิ่นส่งแล้ว เพิ่นก็จะเอิ้นเอาลูกเพิ่นไปกินนมแม่เม้ม เนี่ยค่ะ โอ้ย เพิ่นทะเลาะกันพี่น้อง เจิดสิใส่หัว Pad Thai ตกกระจายวืบมาหนึ่ง ทะเลาะกัน คุณนายกากาก แย่งผู้บ่าวกันติเนาะ แย่งผู้บ่าวกันบ่ <laughs> พุ้นนะ โอ้ย สวยงามอยู่นะ หม่องนี้ได้มีแดดพี่น้อง <laughs> ได้มีแดด แต่พอแม่นเพิ่นเอาอันงัวเพิ่นมาปล่อยอยู่หม่องนี้มันมีแดด คันตะเว็นเพิ่นทะลุนะคะ มาได้เนาะ ทะลุอันขี้ฝ้ามาได้เนาะพี่น้องเนี่ย งามอยู่เด้อค่ะ นี่ เห็นบ่ งามงาม งามงามนะคะ วิวสวยอยู่นะ มุมทางพี้ Pad Thai บ่เคยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งจักเทื่อ พุ้นน่ะ น้องคู่ พุ้นฮ้องหากัน พุ้น คักเนาะ ฮ้องหาลูกเพิ่น โอ้ย ฮ้องคักแท้ สิบก่อน ฮ้อนค่ะ ฮ้อนเฉยพี่น้อง อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีค่ะ เอ้า คือบ่อันนั้นล่ะพี่น้อง